เออ
ทำไมอะ
ขันที่เราจะช่วยกันทำบุญอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ ท่านผู้ชายนะคะช่วยกันยกค่ะ หรือว่านำพานเล็กๆเดินหา ญาติของเรานะคะที่จะช่วยกันทำบุญ
เอาไปใส่นู่น นู่นขันนู่นขัน สัตว์นรกเขาวางอยู่นู่นขัน เออ เอาถือสิ
ไม่ทันเลยอะ
เนี่ยเทศกันตั้งหลายคนหลายวง อธิบายความให้ฟังเข้าใจให้ชัดอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องการเวลาของสัตว์นรกแต่ละขุมแต่ละขุม
ไม่ใช่ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้
คนที่เป็นสมาชิกนรกขุมแรกเนี่ย ชื่อว่าสัญชีวะมหานรกเนี่ย จะอยู่ในนรกขุมนี้1 วันกับ1 คืนนรกเนี่ย เท่ากับโลกมนุษย์ ท่านบอกเอาไว้ว่า9 ล้านปี คืนกับวันนรกเท่ากับ9 ล้านปีมนุษย์ แล้ว คนที่จะตกสัตว์ที่จะตกนรกขุมนี้ ต้องไม่ต่ำกว่า500 ปีนรก ก็เอา9 ล้านปีคูณ500 ปี ว่าจะต้องตกอยู่กี่วัน นี่คือขุมที่หนึ่งนะจ๊ะใครสนใจจะไปอยู่ข้านบ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องจ่ายตังค์สมัครได้ ต่อไปขุมที่สอง ขุมที่สองท่านว่าเอาไว้ ว่า สัตว์นรกที่ตกอยู่ในขุมนี้ วันคืนนรก1 วันกับ1 คืนนรก ท่านว่าไว้ว่าเท่ากับจำนวนวันคืนของ มนุษย์ก็คือ36 ล้านปีในโลก36 ล้านปีมนุษย์เท่ากับ1 วัน 1 คืนนรกเราสัตว์นรกในขุมที่สองเนี่ย ต้องตก 1,000 ปีนรก จึงจะหมดกรรม ถ้าใครจะไปเยี่ยมหมู่บ้านเนี่ยต้องอยู่ให้ได้ครบ 1,000 ปีนะจ๊ะ ถ้าไม่ครบก็ไม่ให้ออก 1,000 ปีนรกก็นับไปแล้วกันลองเอา36 ล้านปีโลกไปคูณเข้า ขุมที่สองนะจ๊ะต่อไปขุมที่สามที่เล่าให้ฟังเนี่ยเผื่อสนใจสมัครเป็นสมาชิก เกณฑ์อายุสัตว์นรกตกขุมนี้ 2,000 ปีหมกไหม้ร่างกายขันธ์100 ปี15 ล้านปี145 ล้านปีในโลกนั้น เท่ากับ1 คืน 1 วัน ของ นรก เพราะงั้นอายุไขของสัตว์นรกที่จะตกในขุมที่สามนี้ ต้องตกถึง 2,000 ปีจึงจะพ้น ก็เอา145 ล้านปีไปคูณ ต่อไปขุมที่สี่ ขุมที่สี่นรกเนี่ย คนที่จะตกในนรกขุมนี้234 ล้านปี1 วัน 1 คืนของโลกของนรกเท่ากับ234 ล้านปีโลก แล้วก็สัตว์นรกที่จะตกอยู่ในขุมนี้เทียบได้ เทียบกับอายุไขของสัตว์นรกเนี่ยท่านเทียบไว้ว่า เท่าไหร่วะ ฮะ 4,000 ปีนรก เอา 4,000 ปีคูณ234 ล้านปีโลก คูณเข้าไป อยู่ได้ไม่ต้องเสียค่าเช่า ต่อไปขุมที่ห้า สัตว์นรกขุมนี้มีอายุไขทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ8ขุมที่ห้ามี โลกมนุษย์มี 9,216 ล้านปี แต่ที่1 วัน 1 คืนของสัตว์นรก ต่อ1 วัน 1 คืนของสัตว์นรกนะ แล้วผู้ที่จะตกในนรกขุมนี้ต้อง 8,000 ปีนรก ก็เอา 9,216 ล้านปีมนุษย์เข้าไปคูณ ต่อไปขุมที่6ขุมที่6ก็มี 16,000 ปีนรกเท่ากับ1 วัน 1 คืนของมนุษย์16,000 ปีนรกเท่ากับ 184,200 ปี 12 ล้านปีมนุษย์ แล้ว 16,000 ปีนรกเท่ากับ 184,213 ล้านปีในโลก แล้วก็ เทียบได้กับ วันคืนของนรกก็คือเพิ่งจะได้วันกับคืนเดียว นรกขุมที่7นับไม่ได้ เพราะเป็น อันตรกัป อยู่ไปเถอะ อยู่ได้ยาวลูกไม่ต้องกลัวใครเขาไล่ <laughs> ขุมที่8ก็นับไม่ได้ เพราะ จัดได้ว่าเป็นมหากัป ก็นับอยู่ไปเถอะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเบื่อหน้ามึง <laughs> ทำยัง สงเคราะห์สัตว์นรกหน่อย โอ้ยปีหน้านี่กูว่าจะยกทั้ง408 445ขุมมาให้ฟังนี่จะฟังหมดไหมเนี่ย เดี๋ยว ให้น้ำก่อนลูก ว่าให้ฟังยกขึ้นมาให้รู้ก็เพื่อให้เข้าใจว่า นี่เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพุทธพจน์ เป็นสิ่งที่อยู่ในพระชาดกอยู่ในคัมภีร์ แม้แต่สัจธรรมบุญทลิกสูตร มาเรียกว่า พระสูตรที่อยู่ใน ศาสนามหายานเนี่ย เรียกว่าเป็นพระสูตร พิสดารพระพิสดารก็จำแนกสัตว์นรกเอาไว้ แล้วท่านก็ยกคุณของพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง คือพระคติคันโพธิสัตว์ หรือที่คนจีนเขาเรียกว่า ตีจางอ้วง เป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงไปโปรดสัตว์นรกแล้วก็จะอยู่จนกระทั่งสัตว์นรกตนสุดท้ายจึงจะไปบรรลุพระ สัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็สาธยายเอาไว้ละเอียดมากเขาละเอียดยิ่งกว่านี้อีก แล้วจำแนกแจกแจงเอาไว้เด่นชัด เพื่อให้พวกเราได้เกิดความละอายชั่วกลัวบาปเวลาจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไร อย่างนรกอเวจีนี่ทำกรรมท่าไหนนี่ได้ท่านั้นนะ ตีพ่อตีแม่ชี้หน้าด่าคดโกงกินบ้านกินเมืองกินแผ่นดินกินภูเขากินเหล็กกินหินกินถนนกินทางกินตะพานนี่มึงทำท่าไหนมึงได้ไปเกิดอยู่ในอเวจีท่าเนี้ย นอนกินนั่งกินยืนกินเดินกินโกงเขานอนโกงยืนโกงนั่งโกงกุ้งโค้งโค้งโกง อะไรก็แล้วแต่ตีลังกาโกงก็จะต้องไปอยู่ในอเวจีแล้วมันนับไม่ได้เพราะมันเป็นมหากรัป ท่านก็ว่าไว้ว่าอย่าหวังเลยจะได้เกิดเป็นมนุษย์ จนกว่าจะได้พบ พระ ผู้วิเศษหรือพระอรหันต์ไปโปรดหรือไม่ก็พระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้า งั้นพวกเราก็ หวังใจว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมัน จะช่วยปลดเปลื้องสัตว์เหล่านั้นให้มีแสงสว่าง แล้วก็ทำให้เขาได้ผ่อนคลายความทุกข์เดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง ช่วยเขาลูกเผื่อเรามีญาติเราของเรา เผื่อคนพวกนั้นสัตว์เหล่านั้นมันเป็นญาติของเรา นั้นต้องมีนะ ทุกคนมีญาติไม่ญาติเราแต่ละคนก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทั้งหมดหรอกมันก็ต้องตกนรกบ้างล่ะ กี่โมงแล้วล่ะ เอาเดี๋ยวจะได้ไปแจกของ เอาให้จบๆไปซะมันจะได้กลับบ้านไปสักที